น้องคะแนน ดาวติ๊กต๊อก รับบทแม่ค้าขนมครก แหวกอก คนแชร์เป็นล้าน 30 พฤศจิกายน 64 เทรนด์แฟชั่นเสื้อแหวกอก เป็นกระแสในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา จากน้องโอลีฟ แม่ค้าขายขนมโตเกียวกรอบที่จังหวัดเชียงใหม่ จนนำมาสู่การนำเสื้อแหวกอกมาใส่ถ่ายลงโซเชียลทำคอนเทนต์ต่างๆ ล่าสุด โลกออนไลน์ให้ความสนใจไปที่ผู้ใช้บัญชี Facebook ชื่อกนกยาดาจิตอัมพล ได้โพสต์ภาพ รับบทแม่ค้าขายขนมครกไส้ทะลัก โดยระบุพิกัดอยู่ที่ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรา โดยใส่เสื้อแหวกอก โนบราสีดำ และที่ฮือฮาเป็นที่ถูกพูดถึงมากกว่าเสื้อแหวกอก นั่นคือกางเกงยีนขาสั้นที่เธอสวมใส่ เรียกได้ว่าโชว์ความเซ็กซี่ของเรียวขา มีเนื้อผ้าปิดบังเพียงแก้มก้น ให้ชาวเน็ตได้ลุ้น พร้อมระบุแคปชั่นเด็ดว่า ถ้าพี่เหมาขนมครก พี่ก็ยกแม่ค้าไปด้วยเลยจ้า พอไปตรวจสอบ หญิงสาวที่อยู่ในภาพ คือน้องคะแนนกนกยาดา หรือกนกยาดาจิตอัมพล เน็ตไอดอล พริตตี้สาวสวย และดาวติ๊กต็อกชื่อดัง ที่มียอดผู้ติดตามหลักล้าน โดยเธอเป็นสาวที่ชื่นชอบการสร้างคอนเทนต์ ให้บรรดาหนุ่มๆแฟนคลับของเธอได้ติดตามอยู่ตลอด และบอกเลยว่าแต่ละคอนเทนต์ของเธอนั้น ปังไม่ไหว เพราะมีคนชมมากกว่า 1 ล้านคนทุกคอนเทนต์เลยทีเดียว น้องคะแนน รับงานพรีเซนเตอร์รีวิวสินค้า งานจ้างแนวเซ็กซี่ทั่วไป และได้มาสร้างคอนเทนต์จนได้รับฉายาว่าเจ้าแม่คอนเทนต์ล้านวิว โดยเธอมักจะลงรูปภาพสไตล์เซ็กซี่อยู่เสมอ โดยนอกจากรูปที่เธอโพสต์ขายขนมครกแล้ว ยังมีงานจ้างจากเจ้าของสวนทุเรียนสวนวงธนานนท์ที่เธอมาในชุดทูพีชถ่ายกับทุเรียน และรับบทเป็นแม่ค้า หรือการรับบทเป็นแม่ค้าขายมะพร้าว หรือแม้กระทั่งงานรีวิวขายส้มตำเธอก็รับ งานจ้างรีวิวพิซซ่าแบรนด์ดังก็มีเช่นกัน รวมถึงผู้ให้บริการส่งอาหารแบรนด์หนึ่ง หรือแม้กระทั่งเสื้อวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง ที่เธอสวมใส่คู่กับกางเกงยีนขาสั้นเว้าสูงคู่ใจ และที่น่าสนใจคือเธอมักจะสวมใส่ชุดเซ็กซี่ เข้าไปใช้บริการในห้างสรรพสินค้า และถ่ายรูปคอนเทนต์ต่างๆ ให้ผู้ติดตามได้ชม และกระแสที่ดังไม่หยุด วันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ มีงานโชว์ตัวคู่กับนายธนสิทธิ์สุขเกตวัย 59 ปี เจ้าของฉายา เสี่ยชัดสายเปย์ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งอีกด้วย ซึ่งจัดได้ว่าน้องคะแนนในตอนนี้เป็นเน็ตไอดอลสายเซ็กซี่ที่กำลังมาแรงในโลกโซเชียลเลยทีเดียว กรุงเทพได้สัมผัสลมหนาวอีก อุณหภูมิต่ำกว่า 20 องศา 29 พฤศจิกายน 64 เพจ Facebook พยากรณ์อากาศประเทศไทย โดยบริษัท CPS Weather จำกัด และบริษัท CPS Agri จำกัด เผยภาพของสภาพอากาศ และคาดการณ์ว่าอากาศในกรุงเทพช่วงวันที่ 30 พฤศจิกายนถึง 8 ธันวาคม อุณหภูมิจะลดลง โดยในช่วงวันที่ 5-8 ธันวาคม กรุงเทพอาจจะมีอากาศต่ำกว่า 20 องศา เพราะมีความหนาวเย็นเข้ามาปกคลุมอย่างหนาแน่น ข้อความระบุว่า ลมหนาวจะมาเยือน เล็งบริเวณน้ำเงินเข้ม กรุงเทพ 5-8 ธันวาคม น่าจะได้เห็นต่ำกว่า 20 องศา พยากรณ์ช่วง 30 พฤศจิกายนถึง 8 ธันวาคมดังนี้ 2-3 ธันวาคม เย็นลง 4-8 ธันวาคม หลายพื้นที่เย็นลงชัดเจน บริเวณสีน้ำเงินเข้ม คือบริเวณที่มีการลดลงของอุณหภูมิเยอะ 1. รูปนี้แสดงพยากรณ์อุณหภูมิ 7 นาฬิกาของแต่ละวัน ลบด้วยของวันนี้ 29 พฤศจิกายน ย้ำว่าไม่ใช่พยากรณ์อุณหภูมิจริง แต่แสดงการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของอุณหภูมิเมื่อเทียบกับของวันนี้ พยากรณ์อุณหภูมิจริง ดูได้ในความคิดเห็นที่ 1 2. การอุ่นขึ้นหรือเย็นลงไม่ได้หมายความว่าร้อนหรือหนาว ทั้งนี้เพราะร้อนหรือหนาวเป็นความรู้สึกของแต่ละคน ซึ่งแต่ละคนมีความรู้สึกไม่เหมือนกัน นอกจากนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิอ้างอิงด้วยว่ามีค่าเท่าไหร่ 3. พยากรณ์ในโพสต์นี้สอดคล้องกับที่พยากรณ์ไว้ก่อนหน้านี้ สีในรูปที่เปลี่ยนไป เพราะวันที่ใช้อ้างอิงในการคำนวณว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นหรือลดลงเท่าไหร่นั้น แตกต่างกันไป ดังที่อธิบายในข้อ 1 เนื่องจากสภาพอากาศสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ซึ่งสอดคล้องกับกรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศใน 7 วันข้างหน้า โดยตั้งแต่วันที่ 29-30 พฤศจิกายน บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ ประกอบกับในช่วงวันที่ 1 ถึง 5 ธันวาคม บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมบริเวณดังกล่าว ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอย่างต่อเนื่องกับมีลมแรง ภาคกลางและภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงอีก 2-4 องศาเซลเซียส ปิยนุชนักตบลูกยางสาว อวดหุ่นแซบทริปเที่ยวพัทยา 29 พฤศจิกายน 64 ปิยนุชแป้นน้อยหรือปลาวาฬ นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยวัย 32 ปี ปัจจุบันสังกัดโลมาสีชมพู สุพรีมชลบุรีอีเทค สโมสรในศึกไทยลีก เพิ่งจะพาต้นสังกัด คว้าแชมป์ Z Thailand Volleyball Invitation ศรีสะเกษ 2021 รวมถึงคว้าตำแหน่งตัวรับอิสระยอดเยี่ยม ประจำการแข่งขันมาครอง ซึ่งในช่วงนี้ถือโอกาสช่วงพักเบรกการแข่งขัน และได้เดินทางไปพักผ่อนที่ทะเลพัทยาจังหวัดชลบุรีกับเพื่อนๆ โดยเธอได้โพสต์ภาพเซ็ตชุดว่ายน้ำลงในอินสตาแกรมส่วนตัวที่ชื่อปลาวาฬ สวมชุดทูพีซสีฟ้าสดใส สวมแว่นกันแดด สวมหมวกชายทะเลในอิริยาบถต่างๆ ทั้งนั่งอยู่ริมสระ ยังมีชุดเกาะอกขาสั้นสีขาว นั่งอยู่บนเรือที่ชายหาด ทรายสีขาวตัดกับน้ำทะเลสีฟ้า และยังมีอีกหลายภาพที่ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจกันล้นหลาม โดยเธอยังได้เขียนแคปชั่นแซวตัวเองอีกว่า บล็อก IG แม่แพรบ ซึ่งก็ทำให้บรรดาแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์กันรัวๆทีเดียว ขณะที่รุ่นพี่ในวงการและเพื่อนๆ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบ ไม่ว่าจะเป็นหน่องปลื้มจิตทินขาว บอกแคปรูปไปฟ้องแม่แป๊บ วันนาบัวแก้วบอกให้ยืนหน่อย ส่วนแฟนคลับบอกขอแซบกว่านี้ รถดับเพลิงต้องเข้าแล้ว หูย ปลาวาฬเกยตื้นแบบเผ็ดๆ ส่งไม้เรียวให้แม่ที ซึ่งเธอก็ได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์แฟนๆ และรุ่นพี่แบบกันเอง และยังทิ้งท้ายรูปสวยๆ โดยเขียนแคปชั่นว่า กลับไปซ้อมก็ได้ ก็ทำเอารุ่นพี่อย่างหน่องปลื้มจิตทินขาว ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพว่า กลับมา แฟนคลับก็บอกให้กลับมาได้แล้ว คิดถึง ไม่แปลกใจทำไมเธอถึงกลายเป็นขวัญใจหนุ่มๆทั้งประเทศสำหรับปลาวาฬปิยนุชแป้นน้อย นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทย ที่ต้องบอกว่านอกจากความน่ารักแล้ว เธอยังแอบมีมุมเซ็กซี่เซ็กซี่ให้แฟนๆได้เห็นกันอีกด้วย
แหนมยุคน หากลูกค้าท่านไหนสนใจอยากสนับสนุนทีมข่าว EasyYukhon สามารถ add ไลน์ EasyYukhon เข้ามาได้เลยค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางใต้คลิปจะมีลิงก์ไลน์สามารถ add ไลน์เข้ามาสั่งได้เลยค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางสามารถ inbox เข้าไปในเพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคนและอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ใต้คลิปสามารถพิมพ์คำว่าสนใจมาได้เลยค่ะ
คู่รักขายกล้วยทอด หอบเหรียญซื้อทอง4 บาท ร้านทองบอกชอบ รับไหว 30 พฤศจิกายน 64 โลกออนไลน์กำลังให้ความสนใจและแชร์คลิปจากเพจ Facebook ร้านทองอึ้งเฮงหลีที่เทอร์มินอล 21 โคราชได้โพสต์คลิปเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมาหลังจากมีลูกค้าเข็นรถเข็นในรถเต็มไปด้วยเหรียญบาทเข้ามาซื้อทองคำโดยระบุว่าเมื่อวานเราเป็นประธานบริษัทวันนี้เราเป็นคนนับเหรียญไม่มีหัก 2% 3% ก่อนปิดร้านวันนี้ลูกค้ามาซื้อทอง 4 บาทยอดเกือบ 120,000 เหรียญล้วนๆนับกันวนไปขอบพระคุณลูกค้า #กล้วยทอดเศรษฐีที่น่ารักมาเถอะเราไหว โดยพนักงานร้านทองอึ้งเฮงหลีเทอร์มินอล 21 โคราชเปิดเผยว่าสองสามีภรรยามีอาชีพขายกล้วยทอดได้เข็นรถที่ขนเหรียญเข้ามาซื้อทองน้ำหนัก 4 บาทมูลค่ากว่า 110,000 บาทโดยเลือกซื้อทองน้ำหนัก 1 บาท 1 เส้นและน้ำหนัก 3 บาท 1 เส้นซึ่งก่อนที่จะเข้ามาลูกค้าได้สอบถามที่ร้านว่ารับเหรียญไหมเพราะที่อื่นไม่รับเมื่อตอบว่ารับวันรุ่งขึ้นเขาก็หอบเหรียญ1 บาท 5 บาท 10 บาทใส่ถุงถุงละ 5,000 บาทจำนวน 24 ถุงทั้งนี้ทางพนักงานใช้เวลานับเหรียญตั้งแต่ 17 นาฬิกากว่าจะเสร็จก็ 20 นาฬิการวมแล้วประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าจะเสร็จสิ้นการขายซึ่งทางร้านบอกว่าเต็มใจอย่างมาก เรื่องราวดังกล่าวเมื่อถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ได้รับความสนใจชาวเน็ตต่างเข้ามาชื่นชมร้านทองกันอย่างล้นหลามเพราะขณะที่ร้านทองร้านอื่นหรือธนาคารยังไม่อยากจะรับแต่ทางร้านก็ไม่ปฏิเสธเงินเหรียญเลยแม้แต่น้อยโดยทางร้านเล่าว่านี่เป็นครั้งที่2ที่มีลูกค้านำเหรียญมาซื้อทองทำให้ทางร้านไม่มีเครื่องนับเหรียญก่อนที่ร้านทองจะชี้แจงเพิ่มเติมว่าหากลูกค้าท่านใดสนใจนำเหรียญมาซื้อทองรบกวนแจ้งทางร้านให้ทราบก่อนล่วงหน้า1 วันและถ้าหากเหรียญดำขัดเหรียญมาให้ก่อนจะดีมากซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เคยเกิดขึ้นที่โคราชและเป็นข่าวโด่งดังมาแล้วเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นแม่ค้าขายกล้วยทอดเช่นเดียวกันร้านกล้วยทอดไม่อร่อยให้ถีบอยู่ที่ข้างซุ้มประตูพลล้านในตัวเมืองโคราชในตอนนั้นคือนางสาววรยาแดงกันลันอายุ 41 ปีนำเหรียญกว่า 50,000 บาทมาซื้อทองคำ 1 บาทเธอเองบอกไปหาแลกเหรียญเป็นแบงค์ตามที่ต่างๆแต่ส่วนใหญ่รับแลกไม่เยอะทีละ100 ถึง 1,000 บาทเธอจึงตัดสินใจนำเหรียญทั้งหมดไปซื้อทองตามจำนวนเงิน นุ่น บิวตี้บล็อกเกอร์ สั่งกล่องสุ่มพิมรี่พาย 100,000 ทำยอดให้ 100 ล้าน 29 พฤศจิกายน 64 นางสาวนพลักษณ์กุลธวัชชัย หรือนุ่น บิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดัง ออกมาเปิดใจหลังมีการ CF กล่องสุ่มเครื่องสำอาง จากเพจพิมรี่พายขายทุกอย่าง ของนางสาวพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์หรือพิมรี่พาย ในราคา 100,000 บาท จนทำให้ลูกค้าคนอื่นที่ชมการไลฟ์ขายของของพิมรี่พายอยู่ในขณะนั้น สั่งกล่องสุ่มในราคานี้ตาม ซึ่งนุ่นบอกว่าที่ซื้อเพราะอยากทำคอนเทนต์อยู่แล้ว ถ้าคนติดตามจะเห็นตนทำคอนเทนต์กล่องสุ่มมาตลอด ส่วนใหญ่เป็นเครื่องสำอาง พอเปิดมาก็ใช้เลยว่าแต่งหน้าได้ไม่ได้ ส่วนสาเหตุที่อยากซื้อราคาหลักแสนนั้น ก่อนหน้านี้เคยเห็นเขาขายกล่องละ 32,000 บาท แต่ซื้อไม่ทัน คิดว่าถ้าซื้อหลักหมื่นเขาไม่ขายแน่ เลยถามว่าหลักแสนขายไหม เพราะไม่เคยซื้อกล่องสุ่มจากเขาเลย ตอนนั้นก็บังเอิญเป็นช่วงเริ่มไลฟ์ ก็ลองพิมพ์เล่นๆไปในคอมเมนต์ว่า ถ้ากล่องละแสนแม่ขายไหม โดยไม่ได้คิดว่าพิมรี่พายจะกล้าขายจริงๆ ตอนแรกเปิดรหัสให้ซื้อแค่คนเดียว แต่สุดท้ายกลับมีคนที่ดูไลฟ์คนอื่นๆ ซื้อตามกันไปด้วย ซึ่งคิดไว้ว่าจะมีแค่นุ่นที่ซื้อ แต่ที่สุดก็สามารถทำเป้าถล่มทลายขายได้ 1,000 กล่อง ยอดเงินกว่า 100 ล้านบาท ตนเคยลงทุนทำคอนเทนต์หลักแสนมาหลายอย่าง ทั้งที่พัก ตั๋วเครื่องบิน ไม่ได้คิดว่ามันต้องเกิดการเปรียบเทียบว่าคนรวยเท่านั้นจะซื้อได้ ตนพอใจที่จะซื้อมาทำคอนเทนต์ เพราะคิดว่ามันคุ้มค่า ดูเราสนุกสนุกก็ได้ ไม่มีกำลังซื้อไม่เป็นไร ถ้าดูคอนเทนต์เราแล้วอยากได้อะไรในกล่อง ไปซื้อเป็นชิ้นตามกำลังที่มี ซื้อมาแล้วได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ที่แท้จริง เพราะตนก็เริ่มจากจน เคยไม่มีเงินมาก่อน ทุกบาทที่เสียไปต้องคุ้มค่า ทั้งนี้พิมรี่พายบอกว่าจะได้ของเยอะมาก เขาบอกให้เช่าห้องเก็บเครื่องสำอางได้เลย ตนคิดว่าใช้ไม่หมด เลยคิดว่าจะไปจัดประมูลเป็นชิ้น แล้วเอาเงินไปบริจาค ก็มองว่าเสียเงินไปได้คอนเทนต์ แต่ได้กลับมาเป็นบุญ ครั้งนี้ก็วางแผนกับทีมงานมาแล้ว ไม่อยากให้เป็นดราม่า อยากให้มองว่าเราซื้อเครื่องสำอาง 100,000 บาทแค่นั้น ถือเป็นการใช้เงินซื้อความสุขในรูปแบบการทำคอนเทนต์ เพราะสำหรับตนเงิน 100,000 บาทเอามาทำคอนเทนต์ ถือว่าไม่เยอะ ถ้าคนดูได้ความสุขก็ดีใจ พระมหาเทวีเจ้าประกาศโสด หาคนใหม่ขอวัยรุ่น หลังแต่งงานไม่ถึงเดือน 30 พฤศจิกายน 64 พระมหาเทวีเจ้าหรือแม่หญิงลี เน็ตไอดอลเจ้าของเพจ Facebook วีน ที่มีผู้ติดตามทุกเพศทุกวัย ด้วยความเป็นคนสนุกสนาน และมีคำพูดคำจาเลียนแบบละครเรื่องเพลิงพระนาง และสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์เป็นที่โด่งดังในวงการบันเทิงและสังคมออนไลน์ เพิ่งจะมีข่าวการแต่งงานกับเจ้าหลวงตูนไปเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายน ล่าสุดเพิ่งบินมาออกรายการแฉเพื่อโปรโมทหนังหอแต๋วแตกของพจน์อานนท์เรื่องล่าสุดพระมหาเทวีเจ้าหรือแม่หญิงลียังเผยเรื่องราวเจ้าหลวงตูนสามีว่าความรักแฮปปี้บอกผู้ชายคนนี้เราเคยเป็นแฟนกันมาก่อนก่อนเข้าวงการมาเคยไปมาหาสู่กันแล้วห่างหายกันไปเขาไม่มีครอบครัวแต่เขามีลูกเขาอยากขาดแล้วเจอกันอีกทีเพราะ Facebook มันเด้งขึ้นมาเลยทักไปหาเขายังจำวันเก่าๆของเราได้จึงไปแปลงเพศศัลยกรรมก่อนแต่งงาน มดดำคชาภาพิธีกรถามว่าวันเข้าหอกลัวหรอหนีไปอยู่กับแม่แม่หญิงลีเล่าแบบเขินๆว่าผู้ชายสะกิดแรงเกินไปเอาอะไรมาต้าน ด้านพจน์แซวไหนบอกจะเลิกแล้วทนไม่ไหว แม่หญิงลีบอกพี่พจน์อย่าแซวหนู ต่อมาเพจ Facebook วีนวันที่ 30 พฤศจิกายนแม่หญิงลีได้ทำการไลฟ์ขณะอยู่ที่สนามบินโดยตอบคำถามที่มีคนมาถามว่าทำไมไม่เห็นเจ้าหลวงตูนออกสื่อด้วยช่วงนี้พระมหาเทวีเจ้าหรือแม่หญิงลีกล่าวว่า ตอนนี้โสดค่ะโสดสนิทสนิทใจออกแถลงการในนามพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ณตอนนี้นะคะพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ได้เป็นโสดอีกคราแล้วค่ะพร้อมจะไปทำจมูกพร้อมจะไปทำฟันจะได้จบไปซะทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากนี้จะตั้งหน้าตั้งตาหาผัวใหม่ไปเลยสิคะแต่ยังไม่รู้เลยเพราะตอนนี้ยังไม่มีใครหัวใจยังว่างเจ้าค่ะ ต่อไปนี้จะเทสวัยรุ่นเรามันเทสวัยรุ่นนะน้องต่อไปนี้จะเทสวัยรุ่น20กว่าจนถึง30กลับมาโสดแล้ว แม่แต่งงานยังไม่ทันเดือนสละบัลลังก์ลงจากคานทองแล้วตอนนี้ก็อยู่แบบตัวคนเดียวความรักมันเกิดขึ้นที่เมืองทิพย์และมันก็จบที่เมืองทิพย์ไปแล้วต่อมาได้สอบถามไปยังแม่หญิงลีได้รับคำเฉลยว่าเป็นแค่เรื่องอำเล่น จับมือวางเพลิงโกดังเก็บน้ำมัน หลักฐานมัดชัดเจน ตำรวจเตรียมแถลง จากกรณีวันที่ 29 พฤศจิกายน เกิดเพลิงไหม้คลังโกดังเก็บน้ำมัน น้ำมันหล่อลื่น น้ำมันไฮดรอลิก ของบริษัทประภากรออยล์จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 26/15 หมู่ 2 ตำบลอ้อมใหญ่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ตรวจสอบ นายพิพัฒน์ อึ่งประภากร อายุ 65 ปี เป็นเจ้าของบริษัท ไฟโหมกระหน่ำอย่างรุนแรง มูลนิธิร่วมกตัญญูได้ประสานรถดับเพลิงจากมูลนิธิต่างๆ และหน่วยงานดับเพลิงจากเทศบาลอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ หน่วยบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครนครปฐม และปภ.จังหวัดรวมกว่า 40 คัน นำทั้งน้ำและโฟมมาทำการฉีดสกัด เนื่องจากบริเวณรอบข้างมีบ้านเรือนประชาชนและยังมีตึกแถว รวมถึงตลาดสด ใช้เวลาถึง 4 ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงได้เหตุการณ์ในวันนั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บเพียงคนเดียว คือนางสาวศิราสินีหรือแอนศรียา อายุ 38 ปี พนักงานตำแหน่งหัวหน้าแผนกคลังสินค้า ถูกไฟลวก และมีบาดแผลฉีกขาดที่แขนด้านขวา เจ้าหน้าที่มูลนิธิได้นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาชัย 2 อ้อมน้อยกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร แพทย์ทำการรักษาบาดแผล และให้นอนพักที่โรงพยาบาล ความคืบหน้าล่าสุด ตรวจสอบโกดังของบริษัทประภากรออยล์จำกัด พบว่าไฟเผาผลาญโกดังหมดเกลี้ยง มูลค่าความเสียหายร่วม 40 ล้านบาท นอกจากนี้ได้ทราบข้อมูลว่า ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมนางสาวศิราสินีหรือแอนศรียา อายุ 38 ปี หัวหน้าแผนกคลังสินค้าของบริษัท ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุไฟไหม้โกดังครั้งนี้ เนื่องจากตำรวจมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่ภายในโกดัง กล้องถูกไฟไหม้แต่กู้ข้อมูลได้ พบว่าภายในโกดังมีนางสาวศิราสินีอยู่เพียงลำพัง เพราะคนงานอื่นพักเที่ยงออกไปทานข้าวกันหมด และกล้องยังจับภาพขณะนางสาวศิราสินีเดินเข้าไปยังจุดเก็บสินค้า แล้วใช้กระดาษขนาด A4 ที่ถืออยู่ในมือ จุดไฟนำไปวางไว้ที่บริเวณถังน้ำมันหล่อลื่น และบริเวณกล่องกระดาษทำให้เกิดไฟลุกลามหมดทั้งโกดัง อย่างไรก็ตามวันพรุ่งนี้ 1 ธันวาคม พลตำรวจตรีชมชวิน ปุรัตนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมจะเดินทางไปที่สภ.โพแก้วเพื่อทำการสอบสวนและจะแถลงความชัดเจนอีกครั้ง
ไส้อั่วยุคนค่ะ ของเรามีแบบเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดนะคะ หากท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถ add ไลน์มาได้ที่ EasyYukhon ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางลูกค้ากดลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้ หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้า inbox มาที่เพจ EasyYukhon หรือเพจ Normal นะคะ หรือจะพิมพ์คำว่าสนใจมาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ